ลูกเหม่งดูแลสุขภาพอะไรอะดูแลตัวเองดีๆนะป๊าป๊าเป็นห่วง ลูกเหม่งเหรอ ทำไมอะทำไมทุกคนเรียกหนูว่าลูกเหม่ง ฮะ ฮะ ได้ค่ะได้ค่ะ ไม่ลองเรียกที่รักบ้างเหรอคะอาจจะดีกว่าลูกเหม่งนะ <laughs> ถ้าลองเรียกที่รักอาจจะดีกว่าลูกเหม่งนะ ลองไหมล่ะ หมวยหน้าแกล้งไงทำไมทุกคนต้องบอกว่าหนูหน้าแกล้งคืออันเนี้ยมันเป็นตำนานอยู่นะมีแต่คนบอกว่าสตางค์หน้าแกล้งคือแบบ ทำไมคะทำไมถึงหนูหน้าแกล้งทำไมหนูหน้าแกล้งเหรอแบบ <laughs> ไม่สิไม่สิเราจะไม่เป็นคนถูกหน้าแกล้ง ถูก แกล้ง สิ ช่วงนี้อาการแปรปรวนทั้งร้อน และฝนดูแลสุขภาพด้วยนะคะที่รักได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะที่รัก ได้เลยค่ะที่รักเขาจะดูแลตัวเองนะที่รักก็ต้องดูแลตัวเองด้วย เข้าใจไหม เวลานอนก็ต้องดูแลตัวเองกินยา กินวิตามินซีพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ห่มผ้าห่มด้วยถ้ารู้ว่าไม่ทำตามนะ จะงอน จะงอน เพราะว่าเป็นห่วง ต้องดูแลตัวเองเข้าใจไหม ทำไมผมโดนหมวยแกล้งตลอดเลยครับ <laughs> เพราะว่าพี่น่าแกล้งไง คืออยู่ในสายตาตลอดก็เลยแบบ <laughs> ก็เลยอยากแกล้งไง เอ้า ไม่ทำตามอ่ะอยากโดนดุมันไม่ได้ มันไม่ได้ไงเราต้องดูแลตัวเองเข้าใจไหม มันไม่ได้เราต้องดูแลตัวเอง อย่าให้พูดบ่อยๆเด้ อย่าให้พูดบ่อยๆเด้ เด้ เด้ ถ้าไม่ดูแลตัวเองเธอจะมาดูแลเปล่า ไปได้ก็ไปแล้วมั้ง ถ้าไปได้ก็ไปแล้วแหละ ถ้าไปได้ก็ไปแล้ว อันนี้คือส่งกระแสจิตไปแบบ ห่มผ้าห่มดูแลตัวเอง อย่าให้รู้นะว่าไม่กินน้ำอย่าให้รู้นะว่ากินน้ำน้อย เพราะว่าหนูก็กินน้ำน้อย <laughs> อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้นะว่าบทอ่ะอย่าให้รู้นะ คนแถวเนี้ยอย่าให้รู้นะ งอนนะ ขอบคุณพี่แปะอีอีนะ วันนี้ดีดจังหมายถึงผมใช่ไหมคะที่ดีด <laughs> ไม่เคยบ่นโอ้โหเสียงสูงมากค่ะพี่เขียนชื่อดูชื่อก่อนชื่อเขียนว่าเต้าน้องมอนคนชอบบทแล้วบอกว่าไม่ได้บท ขัดแย้งนะเราไม่ขัดแย้งนะ ขอบคุณพี่ต้นรักทุกคนนะคะ รักทุกคนแปลว่ารักสตางค์ด้วยใช่ไหม มีคนเรียกที่รักเยอะแล้วเรียกลูกสาวดีที่สุด ได้เลยค่ะ จริงเหรอมีคนเรียกที่รักเยอะเหรอไม่เห็นจะมีเลย มีเหรอ มีที่ไหนอะ ใครบทไม่มีเลย ให้มันจริงให้มันจริง ให้มันจริงนะ ไม่ใช่พูดแล้วไปเห็นอยู่ในไลฟ์คนอื่นนะ ไม่ใช่พูดแล้วเห็นอยู่ในไลฟ์คนอื่นนะ <laughs> ไม่มีหรอกคนบท สะกิดไม่เป็นเอ้ยสะกิดสะกดไม่เป็นสะกดเป็นแต่คำว่าสตังค์ครับโอ้ย